สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องเป็นไข้แบบไหนถึงเรียกว่าอันตรายนะคะ มีหลายคนถามเข้ามานะคะว่าถ้าเราเป็นไข้แล้ว แบบไหนถึงต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ถึงเรียกว่าอันตรายนะคะ คือฝนเคยมีประสบการณ์นะคะว่าตอนนั้นนะคะที่ติดเชื้อที่เป็นนิ่วในท่อน้ำดีนะคะ พอดี นิ่วไปอุดตรงท่อน้ำดี มันเลยทำให้เกิดอาการติดเชื้อ คือตอนแรกอ่ะก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นนิ่วเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีอาการ คือมีอาการแค่ สมมติว่าตอนเย็นใช่ไหมคะไปฟอกไตมาแล้ว แล้วก็มีอาการแล้วก็ มันก็หายแล้วอาการปวดท้องไม่ได้มีเลย ก็หายไปแล้ว แต่ว่าไข้แบบไหนถึงเรียกว่าอันตรายคะทุกท่าน ก็คือเป็นไข้แบบว่า คือทานยาแล้วอ่ะมันเหมือนไม่มีปกติเราทานเป็นไข้เราทานยาพาราแล้วเราก็จะหายใช่ไหมคะก็รู้สึกดีนอนพักผ่อนก็ดี แต่อันนี้นอนแล้วก็ไม่ดี พอทานยาแล้วก็นอนหลับ พอตื่นมาปกติเราก็จะรู้สึกดีขึ้น แต่นี่ตื่นมาก็ยังมีไข้ แต่มันเป็นไข้ชนิดที่ว่าเราจะเพลียมากๆลุก พยุงตัวเองร่างตัวเองจะทานข้าวก็ทานไม่ได้นะคะ แล้วก็มันไม่มีแรงเลยอ่ะทุกคน คือมันจะเป็นแบบ เพลียมากๆแบบ คือแค่เราจะลุกแต่งตัวลุกล้างหน้าแปรงฟัน คือเรายังไม่มีแรงที่จะทำได้เลย อันนี้ถ้าทุกคนเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราไปรีบไปโรงพยาบาลเลย มันคืออาการของเราน่าจะมีอาการติดเชื้อ เป็นไข้ที่ทานยาแล้วไม่ลดอ่ะ อาการไข้ไม่ลงอ่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ ควรไปหาหมอทันทีเลยนะคะ คือแสดงว่าเราอาจในร่างกายเราอาจจะมีอาการติดเชื้อบางอย่างในร่างกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ ถ้าเราเป็นไข้แล้วทานยาไม่หาย มีอาการเพลียแบบลุกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย คือรีบไปเลยนะคะ อันนี้คืออันตรายมากๆ ถือว่าเราจะติดเชื้อ นี่คือที่ฝนเป็นคราวที่แล้ว ที่ทำให้ฝนต้องนอนโรงพยาบาลตั้ง 40 วันนะทุกท่าน ดีนะคะ ที่สามารถรอดกลับมาได้ เพราะว่าเป็นเยอะมาก เป็นติดเชื้อหลายเชื้อมากนะคะ อันนี้ก็ฝากทุกท่านนะคะ คนไหนนะคะที่ว่าเราเป็นไข้แล้วทานยาแล้วไม่หาย แล้วเราเพลียมากๆลุกไม่ขึ้นแม้แต่แต่งตัวล้างหน้าแปรงฟันทานข้าว คือมันไม่ไหวมันจะล้มลงนอนให้ได้เลย อาการแบบนี้ทุกท่านต้องรีบไปหาหมอเลยนะคะ รีบไปโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะ เพราะว่า มันส่อถึงว่าเราร่างกายเราอาจจะมีอาการติดเชื้อได้นะคะ อันนี้ฝากทุกท่านนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ถ้ามีไข้รีบไปหาหมอไข้แบบนี้นะคะ ก็อันตรายมากๆนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมทุกคนนะคะ จิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากไปเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ